แนะนำนะครับที่ตัดแต่งกิ่งไม้ครับผมแบบมีด้ามจับแล้วก็แบบรอกชักแบบนี้นะครับท่านผู้ชมดูสิครับรอกชักจับปุ๊บเวลาเราชักปุ๊บมันก็จะทำการตัดแต่งกิ่งไม้ที่เราเอาเกี่ยวอยู่ ตัดแต่งได้ง่ายมากๆแล้วก็แถมด้ามจับที่ยาวมากๆด้วยอันนี้ขนาดอยู่ที่เจ็ดเมตรสามารถยาวได้เจ็ดเมตรเลยทีเดียวนี่ยาวมากๆเนี่ยท่านผู้ชมนี่ดีมากๆเลยครับผมโดยราคานั้นไม่แพงท่านผู้ชมเดี๋ยวลิงก์สั่งซื้อผมจะแปะไว้ในคลิปนะครับวิธีการประกอบจะเป็นอย่างไรนะครับผมไปแนะนำแล้วก็รับชมกันเลยครับ โอเคท่านผู้ชมอุปกรณ์ที่ได้มานะครับก็จะมีด้ามจับนะครับมีหลายขนาดหลายไซส์อันนี้ผมเลือกที่ด้ามจับความยาว เจ็ดจุดห้า เมตรถือว่ายาวมากๆแล้วก็อันนี้เป็นตัวใบมีดนะครับที่ตัดนะครับก็จะมาออกมาเป็นแบบนี้เลยเขาจะมีอุปกรณ์อะไรให้ด้วยนะครับจะคือจัดสำรองใบมีดกับตัวสปริงให้อีกหนึ่งชุดตรงนี้นะครับ อันนี้คือ ให้มาสำรองไว้กันมันเสียนะครับกันมันเสียก็สำรองไว้แบบนี้นะครับแล้วก็มีตัวอุปกรณ์ยึดมาให้อีกตัวหนึ่งนะครับรวมถึงแถมตัวครีมตัดตัวนี้มาให้ด้วยนะครับอันนี้ครีมตัดไม้ขนาดเล็กนะครับโอเคการประกอบมาประกอบกันเลยครับผมนี่ อันนี้ยาวมากเลยนะครับท่านผู้ชม น่าจะเอาส่งเข้าไปด้านหัวแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็มาดูด้านที่อ่ะการเข้าล็อกของเขาจะมีรูนะทะลุตรงนี้นะครับ เราก็เอาใส่แบบนี้ ให้ทะลุถึงกันแบบนี้ อ่า สักครู่นะครับผม ก็จะประมาณนี้โอเคน่าจะให้ลึกประมาณนี้ สักครู่นะครับเราต้อง ถอนตรงนี้นิดนึงก่อนให้มันขึ้น อีกนิดนึงแบบนี้นะครับโอ้โหมันยาวมากนะผู้ชม มันยาวมาก นี่ อ่ามันจะมีล็อกของมันแบบนี้ท่านผู้ชม เราเอาตัว ที่ยึดนะฮะตัวน็อตยึดที่เขาจะแถมมาให้ มันใหญ่มากนะครับผมอันนี้จะประกอบยากกันหน่อยเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปตัดกันในในช่วงเช้าเอานะครับผม โอเคจะมีด้านล็อกให้นะอันนี้เป็นตัวด้านล็อกเป็นเหลี่ยมหกเหลี่ยมตัวนี้นะครับเขาจะมีหกเหลี่ยมด้านหกเหลี่ยมกับด้านกลม เราเอาใส่ตรงด้านหกเหลี่ยมเข้าไปแบบนี้ ใส่ปุ๊บมันจะมีล็อก ให้หกเหลี่ยมเข้าพอดีเลยนะฮะอีกด้านก็จะเป็นด้านกลม เราก็เอาตัว หมุนน็อตยึดตรงนี้นะครับ หมุนเข้าไป แล้วก็รัดให้แน่น หมุนให้แน่นขันให้แน่นนะครับผมโอเคแน่นแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นตัวเชือกในการชัก เวลาตัดนะฮะ ผมลองจะลองให้ลองให้ดูนะท่านผู้ชม สักครู่นะครับ โอเคนี่ท่านผู้ชมมันเหมือนจะเป็นระบบรอกนะครับผมรอกรอกในการชัก นี่นะฮะนะฮะ รอกในการชักเวลาเราชักปุ๊บเนี่ย ปุ๊บตัวใบมีดด้านบนอ่ะก็จะอันนี้ขึ้นมาจะตัดให้เราตรงนี้นะครับสังเกตดูพอผมไปปุ๊บนี่ ชักปุ๊บด้านใบมีดก็จะทำการตัดกิ่งไม้นะฮะ กิ่งไม้น่าจะขนาดได้ประมาณสักเอ่อ สองสองนิ้วได้อยู่โดยประมาณ สองนิ้วมือผม ถ้าเข้าไปได้นะประมาณสองนิ้วกิ่งไม้ก็ใหญ่ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ท่านผู้ชมได้อยู่ นี่ประมาณนี้อันนี้คือตัวกิ่งไม้ที่สามารถตัดได้นะครับนี่ ก็ประมาณนี้สองนิ้วมีความคมอยู่นะระมัดระวังด้วย ประมาณสองนิ้วก็ใหญ่อยู่นะท่านผู้ชมถ้าใหญ่กว่านี้ก็ต้องใช้แบบ ขวานหรือว่ามีดฟันแล้วล่ะท่านผู้ชมแต่ว่าขนาดอ้าวเท่ากับหัวแม่มือได้สองนิ้วนี้ประมาณนี้ได้อยู่ก็ตัดได้อยู่ถ้าเข้าได้ก็ตัดได้นะครับผมอันนี้มีความคมอยู่นะท่านผู้ชมในเวลาเราเราชักแบบนี้ ผมชักข้างล่างตรงนี้ปุ๊บ นี่มันก็จะตัดเข้าแบบนี้ปุ๊บ ปุ๊บนี่ ที่สำคัญราคาของไม่แพงนะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน โดยประมาณถ้าด้ามจับที่สั้นกว่านี้ก็จะราคาถูกลงไปอีกก็ลองดูสินค้ากันก่อนได้ดูรายละเอียดกันก่อนได้นะครับผม นี่ อันนี้ความยาวอยู่ที่เจ็ดเมตรความยาวจะยาวมากๆท่านผู้ชมวิธีการอ่าปลดล็อกความยาวเขานะครับนี่หมุนตัวนี้ออกนิดนึง กดตัวนี้นะฮะกดตัวนี้ปุ๊บแล้วก็ยกขึ้น นี่เชือกก็มีความยาวท่านผู้ชม นี่อันนี้คือยาวส่วนหนึ่งนะ แล้วก็กดอีก คือยาวมากท่านผู้ชม ดูสิครับยาวไปถึงไหน <laughs> ขึ้นไปด้านบน ยาวมากยังไม่สุดนะเนี่ย โอ้โหแบบท่านผู้ชม มันยาวแบบสุดๆไปเลยอันนี้หลังคาบ้านผมยังสั้นไปเลยนะเนี่ย ต่ำไปเลยนะเนี่ยหลังคาบ้านผมต่ำไปก่อนได้ก่อนแบบนี้ ยาวมากๆนะฮะดูสิครับ ยาวมาก ยาวมากอันนี้ได้อีกล็อกนึงนะเพราะว่ามันเป็น เจ็ดจุดห้า เมตรถือว่ายาวมากๆเดี๋ยวกลางวันเราจะมาลองทดสอบกันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเอาลงมาก่อน เอาลงมาก่อน ถามว่าพับเก็บง่ายไหมก็ต้องพับเก็บได้ง่ายเช่นเดียวกัน แต่อย่าลืมรอกของเขานะรอกเขาจะมีแบบตัวดึงแบบนี้ ดึงแบบนี้ นี่ โอเค ก็แนะนำกันประมาณนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวลิงก์สั่งซื้อผมจะแปะไว้ในคลิปนะครับวิธีการใช้งานเดี๋ยวมาทดสอบกันอีกทีนะครับผมในราคาไม่แพงด้วยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรหรือว่าท่านใดที่อยากจะตัดกิ่งตัดแต่งกิ่งต้นไม้ตามขอบรั้วหน้าบ้านเยี่ยมมากเลยครับผม ใช้ดีมากเลยนะโอเคลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวถ้าตัดจริงเรามาทดสอบกันอีกทีครับผมสวัสดีครับ